อันอีแม่ว่าซั่นว่าเลขอันหนูไล่มาอัน308
บุญธรรม ค่ะ
308ว่าซั่นแม่ก็ซื้อ
อืม
308อยู่803อยู่ มันหันเป็น903เลขนี่
โอ้บ่
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตามกันเลยนะครับสำหรับแนวทางของ แม่ลีฝันแม่นนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ ถือเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับแม่ลีนะครับเพิ่นฝันเห็นช้างสองตัว นะครับแล้วก็เพิ่นตีความฝันนะครับก็ถือ นะครับถือทั้งล่างทั้งบนนะครับสำหรับแม่ลีเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเราไปติดตามกันเลยนะครับสำหรับแม่ลีว่าจะมีแนวทางมีความฝันจังใดนะครับ ผมฝากให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับ ผมเอาเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ผมจากเจ๊ตังคนภูไทยนะครับ
ค่ะนี่
เอาเลขเจ้าของมาที่นี่
อืม
หันหาฝันก็ ตีเอาบ่ฝันก็แล้วไปมันต้องฝันแม่
แสดง แสดงว่าแม่ฝันดีอยู่ได้พี่น้อง ถือว่าฝันดีฝันคิวได้งวดที่ผ่านมานี่
ฝันคิวบักคัก
บ่แม่นสิกลับมาอีกแล้วบ่โศกฝันเห็นช้าง
สาธุฝัน
<laughs> เนาะแม่
ฝันเห็นช้าง
อืม
ฝันบ้าน ได้ปิ้งไก่ตัวบักน้อยปิ้ง ปีนขึ้นปีนลงเลี้ยงอีหุยปิ้งไก่มีแต่ตัวใหญ่ๆพริกพร้อมตัว
ได้พริกพร้อมบ่ โอ้
โอ้แต่แม่เนี่ยจะไปจับเป็นบ้านเลขที่ใช่บ่ครับ
แม่นอยู่ แม่ก็เล่น อันปิ้งไก่ปิ้งอยู่หน้าบ้านอยู่บ้านเลขที่แม่
ครับ ครับ
ปิ้ง
34เลข
ปิ้ง
บ้านเลขที่แม่34
ค่ะ
ปิ้งอยู่ข้างหน้าเลยบ่
ปิ้งอยู่ข้างหน้าเลย
อืม
พี่น้องก็มาหุ้มหันเลย
ครับ
จะมาแม่ว่าโอ้ฝันดีแท้
ไก่ก็มีเก้า ไก่ก็มีเก้า
ไก่ก็เป็นเก้าแล้ว
บ่แม่ บ้านเลขที่เท่าไหร่เกาะ
แม่ 34
บ้านเลขที่ 34
อ๋อ 34
934
ครับ
อ๋อ
คันแม่เสียงเบิ่งแม่เสียงได้แสดงว่ามันเข้า
ครับ
ค่ะ
แม่สิหมุนหัวใหม่อยู่
เอาไปเสี่ยงเมืองใหม่เนาะครับเนาะเพื่อฟัน
อืม
เสียงเบิ่งเสียงเบิ่งเสียงเบิ่งคือ70กับ30นี่ล่ะ
ดีอีก ครับ
ค่ะ
มันได้เข้า
70กับ30บ่แม่
ค่ะ
เอาผู้ใดมีตำราทำนายฝันก็บอกมาเลยเด้อครับเด้อ
อืม
แมลี่เป็นฝันว่าได้ปิ้งไก่เหลืองอุ้ยหุ้ยว่าซั่น
ลูก อืม คือเป็นตาแซ่บแต่ทั้งอยากดิ
เนาะ
<laughs> แค่คิดก็อยาก
อยู่ใกล้ๆปูเหมือน
<laughs> แค่คิดก็อยากแล้ว
ไปให้ปูเหมือน เอาตำราทำนายฝันให้อยู่
โอ้ยแต่ปูเหมือนละก็แม่นนี่แม่
เบิ่งนี่เด้อ
ครับ
เบิ่งนี่เด้อ
934นี่แหละมีดอกแม่
แม่น
โอ
ครับ
เบิ่ง้มาเว้าให้แม่ฟังแหน่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอันถ้าไปหาปูเหมือนเดี๋ยวสิถามปูเหมือนเบิ่งเด้อ
ถามเด้อ
ว่าปูเหมือนเบิ่งตำราของแมลี่
เคยเข่า ปูฝันแบบนี้เคยเข่าดิ
ให้แน่
บ่
ครับ
โอ้
ว่าจะได้ก็
จากตำราทำนายฝัน
งวดบ่หัน
ปู เคยเห็นนั่นแม่นบ่
ปูเคย ท่ายจากตำราทำนายฝันฝันน่ะปิ่งไก่เลขเพิ่นเข่าได้ครับอันนะ
นั่น
ครับ
ปิ้งไก่นี่บ่
เอา แต่ว่าคนของคุณแม่กับบ่เกี่ยวกับของปูหรอกตำราทำนายฝันแต่ว่าคุณแม่ก็คือสรุปเอาบ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
34กับหยังก็
กับ90
90
90มาแต่ไสแม่
ทับกันนี้
อ๋อทับ
ไก่อ๋อ
ของลูกสาว
34/90
ค่ะ
อ๋อครับครับ
บ้านเลขที่ทับกันบ่
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าปิ้งไก่นี่เนี่ยดีใจหุ่มหุ่มอยู่
เอ๊ะ ครับ
ปิ้งไก่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพร้อมเด้พี่น้องก็มาหลายบักคัก
ครับ อ้าวจะบ่
ค่ะแม่
หวีกินหวีกิน
โชคดีบ่แม่
ค่ะ โอ้ได้บีกินพร้อม
แมน
อันบ่แม่น
เรื่องไอ้หุย
แม่สิโศกอีกอยู่ได้นั่งแต่แนมเด้อต่อไป
ครับ
เอาแสดงว่าบ่แม่นปิ้งซื่อๆตัว ได้กินพร้อม
ได้กินพร้อมหวี
อ๋อ
กินพู้นแล้วหวี อัน
สมุดอยู่ในอันไอ้ข้างฝาไอ้นั่นไหม
หนัง
หิมซ้ายเด้ออยู่หิมซ้ายอยู่กระจกข้าง
หรือว่าคุยกับแม่ลี่ไปหาเอง
กระเป๋าลาย
มีบ่ตำรา
ค่ะฮะ
มีตำราไทยฝันบ่
บ่มีอยู่นี่ อยู่นี่บ่มีได้แม่
ไปเบิ่งน้ำปูให้แม่ได้ด้วยล่ะ
จ้ะ แต่ว่าหนูก็ว่าแม่ฝันดีอยู่
พันดีตัวเนาะ
ค่ะ เพราะว่าอันคล้ายๆกับว่างวดที่ผ่านมากับคุณแม่ก็ฝันดี
แม่น
ฝันเห็นช้าง
พันเห็นสร้างตัว
สองตัว
เบิ่งแน่
เก้าเก้า
พัน92พันซื้อได้ล่ะนางยัน
แน่
แม่มันซื้อ92อยู่บ่ว่าสิออก 99 บัด
เก้า เก้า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 บ่ได้เอาแม่นบ่
บ่ได้เอา เลข99ปีนี้ออกสองเที่ยแล้วเนาะ
อืมค่ะแม่
โอ้เลข99มันจังไหนจังมาจังสี
มันเข้าสองเทื่อแล้ว แต่ว่า
ออกสองเที่ยแล้ว
งวดนี้มันสิมาอีกบ่แม่เก้า
จังว่า903มังหันเนาะ
ค่ะ
มีผู้หนึ่งเด้ แต่ว่าแม่บ่ได้ล็อกไว้ว่าเลขโทรตัวนั้น อันอีแม่ว่าซั่นว่าเลขอันหนูไล่มาอัน308
บุญธรรม ค่ะ
308ว่าซั่นแม่ก็ซื้อื 308อยู่803อยู่
อ ม
มันหันเป็น903เลขนี่
โอ้บ่
ค่ะโอ้สลายบักคัก
อืม ค่ะ
ปากกาหกเลยปากกา วันที่16วันที่1
วันนี้วันที่1บัด
วันที่1
งวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2566พี่น้องก็เป็นแนวทางคือเก่านะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะพี่น้องก็ ให้เว้าให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
คันผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำนะคะท่านผู้ชม
ดีใจน้ำตัว
ค่ะ
เด็กหลวงปู่เพิ่นบ่ให้เฮาก็ฝันเอาตัว
ค่ะบ่เป็นหยังแม่เอาเลขเฮานี่ล่ะ
เมลี่ฝันต่อหางเลขนะครับเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะลูก
ครับ 34กับ90เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
34
34เลขบ้าน 34 90แน่บ่หลายตัวเด้หมุนถ้ำ
90 ครับ
มีเท่านี้เด้
สามตัวอีหยังก็แม่
เลขมันบ่หลายตัวแม่วะ
สามตัวตัวใดก็แม่คือว่าอยู่ว่าหั่น
เนี่ยเอาสามตัวนั่นบ่ครับ
แม่ว่าเอาเก้าใส่ตุก
934
93 934 990ไปจังซั่น
อ๋อ
โอ้
934
เลขมันเป็นบ้าเด้มันบ่ออกไปใส่มาใส่เด้
93
990
ออกอยู่เลาะนี่ล่ะ
เนาะ
โอ้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อเอาสามตัวพร้อมตั้งหลายๆนะครับเนาะ
นั่นเดียว นะ แม่เสียงมึงก่อนมือแรง
ครับ หมุนหัวก่อนนะครับเนาะ
หมุนหัวก่อน
เอาเบอร์โทรแมรี่ใส่ใน FC ตามหาเด้เขาเจ้าเลขมาแล้วเขาเจ้าอยากโทรหาคือเก่าเด้
แม่ เบอร์โทร จำได้บ่ เบอร์โทรแม่นะเพื่อเขาโชคดี
จำได้อยู่ 062
062
11
11
22
22
315
315
ค่ะ
แม่ลีนะครับ อ๋ออ๋อเขียนผิด
คือความผันเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
จ้าแม่
พอได้กินได้ทาน
แม่ถึกหลายเป็นหลายอยู่บ่
เพื่อ FC เป็นโชคดีนะครับเนาะ
โศกมานหลายบ่
50 บาท
โอ้เนาะ
จ่ายเครื่องค่า
เนาะ
ก็ได้1,000 กว่าบาท
แม่หนูผัดคืนเสียดายอยู่
บ่ได้อันนั้น บ่ได้เงินมาจากบาทเจ้ามือเจ้าหักโอเบิด
หนูถามว่า
หายกันเนาะแม่เนาะ
หนูเขียนไปอยู่ได้ไอ้หนูเสียงโชคลาภอยู่เพราะว่า330เขาเจ้าบอกว่า มันครึ่งเนาะ
แมนเจ้าบ้านแม่บ่อยากซื้อเป็นร้อยสองร้อยตัวแต่ว่า70แม่ซื้อร้อยคูณร้อยเด้
ครับ
7007
เอาฝันแล้ว ได้ย่างไก่เองได้ย่างกับมือบ่แม่
แต่ย่างกับมือตัวได้จับจังสิเนาะ
โอ้ได้จับได้กินพร้อม
ได้จับได้บีออกพร้อม
ครับ เอาเป็นตัวเลขของแมรี่นะครับ ฝันมาได้กินไก่ย่างนะครับเดี๋ยวเอาตัวเลขให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แมรี่ตีเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ
หันมา
34
เลขบ้าน ปีนอยู่หน้าบ้านเนาะมันก็จะเป็นเลขบ้าน
FC เขาลืมเฮาไปแล้ว
ครับ
เฮาต้องมาลื้อฟื้นไว้ได้บาดนี้
แมน
เอาเขางวดแรกเนาะแม่เนาะ
เอาพี่น้องกะ
อันนี้งวดที่สอง
เป็นตัวเลขของแม่
ที่สอง
ครับ
ลีเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
แม่ก็บอกให้ฟังอยู่แม่นเอาเด็กกัน70กับ30 หมุนหัว
โอ้ยเจะมันคักเนาะผมสิได้อยู่
บุญธรรมกับว่าซื้อนะแม่
แม่นแม่ผมสิได้อยู่
บ่ได้ซื้อเนาะแม่เนาะ
ซื้อเพิ่นซื้อตัวอื่นพุ่น
ซื้อเลขเจ้าของเนาะแม่เนาะแม่น
ผมก็เห็นคักเนาะ
บ่ซื้อหน่อยก็ซื้อหลายใครอยู่ได้นอล่ะ
34 934
ครับ
ซื้อ20 บาทก็ได้
90
เดี๋ยว10 บาท
700เอาละ
990นะคะพี่น้องอันนี้คือตัวเลข งวดปัจจุบันนี้เด้อพี่น้อง1 มิถุนา 2566จะได้ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะเป็น
ผมว่าบ่ออกเองไม่ยก
ฝันต่องวดบ่แม่
เนาะ แมน
ถือว่าฝันต่องวดได้อพี่น้อง
พันตองวด
บ่แม่
พันแมน
ถือว่าฝันต่องวดได้อพี่น้อง
พันตองวดพัน
ฝันต่อหางเลข
ต่อหางเด็กเลยเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นฝันต่อหางเลขเนาะแม่เนาะ
ค่ะ โอ้ย ออกให้ในกะไข่ได้เงินจักแสนแน่ มันถือสาม
คือสิบ่อั้นดอกหนูว่า บ่เป็นตาอั้นดอก
จังหวะ
เนาะ นะคะ เอาจะได้ฝากถึง FC สุขุสุคนเด้อ เลขแม่ลีเพิ่นกลับมาแล้วพี่น้อง เลขความฝันแม่ลี โชคมันหมานสุขุสุคน แม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
โชคดีเด้อ โชคดี
ครับ
แม่ก็สิโชคดีคือกัน
ครับ
ให้แม่โชคดีเด้อแม่เด้อ
ทำบุญทำทานอยู่เนาะ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม